มื้อนี้เป็นวันที่3ครับ วันที่3ของการ กำจัดปลาออกจากบ่อกุ้งครับที่มานาเฮา บ้านสังทองอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เนี่ย ปั่นเครื่องตีน้ำให้ออกซิเจนกับกุ้งพร้อมครับ เห็นปลาอยู่ครับตอนนี้ ก่อนสิ ตักออก มาตอนเช้าครับตอนนี้6 โมงกว่า เพื่อที่ท่านผู้ชมได้เห็นครับว่า ใส่กากชากำจัดปลานี่ได้ผลจริงครับมื้อแรกว่าสิบ่ได้ผล ในมื้อที่3เห็นปลาลอยขึ้นมาที่ไสล่ะ มันลอยขึ้นมาเอาออกแล้วหลายตัวครับปลาช่อน ตอนแรกกับปลา ลูกปลาช่อน กับลูกคอก นี่ครับ มื้อแรก ได้ปลาน้อย ลูกปลาปลาช่อนมื้อที่2ได้ปลา ช่อน เนี่ยปลาคอ ได้3ตัว <coughs> ตัวแรก ยังบ่ตายครับนี่ตัวที่ เราก็ได้มาอีก2ตัว ในตอน แรงเมื่อวาน ส่วนมื้อนี้ เห็นอีกแล้วครับ นี่เห็นอีกแล้ว นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ ต้องรีบตักออก เดี๋ยวถ้ามีน้ำเสีย ลองมาทางนี้เบิ่งครับ ก็เห็น มันลอยน้ำ ฟู ขึ้นมา แต่อยากให้ท่านผู้ชม ได้เห็นน้ำครับ มีอีกบ่ครับ นี่ครับนี่ มาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ ย่างรอบๆหาเบิ่ง นั่นอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยว ออกมาทางพีกันครับ นี่ครับตัวหนึ่ง อ้าวนี่กุ้งตายน้ำ กุ้งที่ตายส่วนมากเป็นกุ้งที่กำลังลอกคราบ เดี๋ยวจะตักออกครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อน นี่ครับตัวหนึ่ง ปลาอย่างนี้ อ๋ออันนี้อาจจะเป็น ปลาตะเพียนหรือปลาอย่าง หรือเป็นปลาหมอ เดี๋ยวไป มาทางอีกด้านครับมาอีกด้าน โอ้เหมือนนี่มีหลายเลยครับ โอ้ดีนี่ครับ มีปลาหลายเลยครับ ปลาช่อน ตัวใหญ่ครับ ปลาคอ สองตัวครับ อ๋อนี่ตัวหนึ่ง ปลาหมอ เบิ่งไปนำกันครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ไปพร้อมๆกัน ส่วนมากสิมาเกยตื้นบ่ อันนี้กุ้งครับนี่กุ้ง ก็ตายนั่นคือกันส่วนมากที่เป็นกุ้ง กำลังลอกคราบ ด้านนี้แหละครับ โอ้นี่ตัวหนึ่งครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นก่อนเนาะ ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่โอ้โห มื้อหนึ่งก็ได้ตัวละกิโลกว่านี่ครับ สงสัยกิโลกว่าครับ นี่กุ้งตายอีก เพิ่นบอกว่ากุ้ง ที่บ่มีเลือดนี่มันสิบ่ตาย ที่ตายก็ตายเฉพาะ สัตว์ที่มีเลือดเย็นนี่ คือปลา จากใส่กากชาธรรมดานี่ครับ แต่ว่า วิธีการนี่ก็ได้ผลจริงครับ ตรงกลางมีบ่บัดนี้ ไปเบิ่งรอบ ทางนี้ครับ เดินออกมาทางนี้ครับ เดินรอบขอบบ่อ น่าจะมีซ่อนอยู่ตาม พุ่มไม้ หรืออยู่ตามแถวๆนี้บ่ครับ บ่มีครับ ไม่มี จะต้องรีบเอา ปลาขึ้นครับโอ้นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง ลอยไป ใต้ห่านครับใต้ห่านใต้อาคาร ต้องรีบไปเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปในอาคารเนี่ย เอายากนะครับ เนี่ย ครับ แต่ว่าเขาก็เอากุ้งเอาปลาขึ้นก่อน แล้วปลาช่อนเอาขึ้นบ่ได้หลายนะครับ เอากุ้งขึ้นก่อนแล้วส่วนหนึ่งครับ กุ้งก็จำหน่ายไปบ้างแล้ว หน่อยนี่ครับ มีปลาที่เขาเอาขึ้นก่อนตึกแห มีกุ้งครับ ปลาหมอใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตท่านผู้ชมครับสิได้ตักปลาขึ้นได้บัดนี้ สิตักปลา ที่มันตายขึ้นจากบ่อถ้ามันหลงเหลือทำให้ บ่อน้ำเสียได้นะครับพยายามใส่ออกซิเจนลงไปให้เต็มที่ รีบเอาปลาออก แล้วก็สิได้เอาน้ำเข้า เพื่อที่ระบายน้ำเก่าออก น้ำก็สิดีขึ้น ก็ปล่อยกุ้ง เพื่อท่านผู้ชมได้มาตกกุ้ง ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมติดตามรับชมช่องมานาเฮาช่องผู้สูงวัยครับพ่อศักดิ์แม่แก้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ